บ้านจะเอามาใช้ ในการเกษตรเยอะเพราะว่าช่วงนี้ข้าวกำลังออกรวง นะฮะ ก็ถ้าข้าวขาดน้ำช่วงนี้ก็น่าจะเกิดปัญหา ด้วย ฮะ
แล้วคาดว่าจะเตรียมการประกาศพื้นที่ภัยแล้ง
ตรงนี้ในช่วงนี้น่าจะเป็นในเรื่องของการประกาศเรื่องฝนทิ้งทิ้งช่วง
ทิ้งช่วงก่อน
ครับฝนทิ้งช่วงเพราะว่ามันยังมีพายุที่จะเข้ามาตอนเนี้ยพายุไอตัวที่อยู่ที่ตะวันออกของเวียดนามเนี่ยนะฮะซึ่งถ้าพายุตัวนี้เข้ามาในช่วง สามสี่วันเนี้ยก็จะถ้ามันอิทธิพลมันมาถึงจังหวัดพิจิตรเราก็น่าจะเป็นผลดี
ครับ
ในส่วนหนึ่ง
ครับ
ครับ
ในในส่วนที่ของแม่น้ำยมในตอนนี้ยังมีน้ำที่ท่วมขัง
ยังมีก็ยังมีขังอยู่โดยเฉพาะในเขตของรังนกแต่ว่าระดับน้ำลดระดับลงเรื่อยๆ
ครับ
นะครับก็ในบา ใน อย่างเนินยุ้งที่เป็นปัญหาเนี่ยก็สัญจรได้ละแต่ว่าก็ยังมีน้ำท่วมขังอยู่ในนา นะฮะซึ่งซึ่งตรงนั้นเนี่ย ในเดือนหน้าเนี่ยก็น่าจะน่าที่จะ แม่น้ำถ้าแม่น้ำยมลดลงไวเกินเนี่ยก็น่าที่จะเป็นผลที่ว่ากับชาวบ้านในการเพาะปลูก
ได้
นาปัง นะครับ
ฟื้นฟูอาชีพพอปลูกได้
ครับผมครับผม
แต่ยังเป็นพื้นที่ท่วมอยู่เฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ อำเภอทางตะวันออกของจังหวัดนะฮะ
ครับ
เอ่อก็จะไล่ตั้งแต่สาบเหล็ก
ครับ
วังชัยพูนเนาะเอ่อทับเคราะห์ ดงเจริญ